ความรักเป็นสิ่งที่งดงาม และเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตมนุษย์ แต่ในขณะเดียวกัน ความรักก็เป็นเหตุแห่งความทุกข์ได้เช่นกัน หลายคนเมื่อรักใครสักคน มักจะเกิดความยึดมั่นถือมั่น กลัวสูญเสีย กังวลในสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ และสุดท้ายจมอยู่กับความทุกข์ แต่แท้จริงแล้ว ความรักที่แท้ไม่ได้ทำให้เราทุกข์ ความไม่เข้าใจในรักต่างหาก ที่นำความทุกข์มาให้เรา หากเรารักเป็น เราจะเข้าใจธรรมชาติของรัก และไม่ต้องเจ็บปวดกับมัน ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับความรัก หลายคนทุกข์เพราะความรัก ไม่ใช่เพราะความรักทำร้ายเรา แต่เพราะเราเข้าใจมันผิด เราสร้างเงื่อนไข กฎเกณฑ์ และความคาดหวังขึ้นมา เมื่อความรักไม่เป็นไปตามที่หวัง เราก็เป็นทุกข์ หญิงสาวคนหนึ่ง เธอเติบโตมาในครอบครัวที่พ่อแม่รักกันดี และเธอฝันเสมอว่า วันหนึ่งเธอจะต้องมีความรักที่มั่นคงแบบนั้นบ้าง เธอได้พบผู้ชายที่เธอคิดว่าใช่ และคบกันหลายปี ช่วงแรก ความรักของทั้งสองเต็มไปด้วยความสุข เธอพยายามทำทุกอย่างให้เขารักเธอมากขึ้น เธอวางแผนอนาคต ว่าเขาจะต้องเป็นสามีของเธอ และต้องใช้ชีวิตคู่แบบพ่อแม่ของเธอ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ชายหนุ่มเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันอึดอัด เพราะฝ่ายหญิงมีความคาดหวังสูงมาก เธอเริ่มเรียกร้องความสนใจ ต้องการให้เขามีเวลาให้เธอมากขึ้น ต้องการให้เขาแสดงความรักในแบบที่เธอคิดว่า คนรักกันต้องเป็นแบบนี้ สุดท้าย ฝ่ายชายรู้สึกกดดันและบอกเลิกเธอ เธอเสียใจมาก รู้สึกว่าชีวิตพังทลาย เพราะความรักไม่ได้เป็นไปตามที่เธอวางแผน บทเรียนจากเรื่องนี้ เธอเชื่อว่าความรักต้องเป็นไปตามแบบที่เธอคาดหวัง เธอพยายามควบคุมความรักมากเกินไป เมื่อความรักไม่เป็นไปตามแผน เธอจึงทุกข์ เรามักมีความเข้าใจผิดหลายประการที่ทำให้รักเป็นทุกข์ เช่น คิดว่ารักคือการครอบครอง คนจำนวนมากเชื่อว่า หากเรารักใครสักคน เราต้องมีสิทธิ์ในตัวเขา เรามีสิทธิ์กำหนดชีวิตเขา หรือบังคับให้เขาทำในสิ่งที่เราต้องการ ตัวอย่างของคู่รักที่คบกันมาหลายปี ฝ่ายชายเป็นคนขี้หึงมาก เขาต้องรู้ทุกอย่างว่าเธอไปไหน ทำอะไร คุยกับใครบ้าง แม้ว่าเธอจะซื่อสัตย์กับเขาเสมอ แต่เขาก็ยังคงไม่ไว้ใจ เขาควบคุมทุกอย่างจนสุดท้ายเธอรู้สึกอึดอัดและขอจบความสัมพันธ์ บทเรียนจากเรื่องนี้คือ ความเชื่อว่าความรักคือการครอบครอง สร้างความกดดันและนำไปสู่การสูญเสีย ความเข้าใจผิดอีกข้อ คือคิดว่ารักต้องเป็นไปตามที่ใจต้องการ หลายคนเชื่อว่าหากรักกัน ต้องไม่มีปัญหา ต้องเข้าใจกันทุกอย่าง ต้องไม่เปลี่ยนไป และต้องอยู่ด้วยกันตลอดชีวิต แท้จริงแล้ว เราต้องยอมรับความเป็นตัวตนของอีกฝ่าย และไม่คาดหวังให้เขาเป็นอย่างที่เราต้องการ เราจึงจะรักโดยไม่ทุกข์ หลายคนคิดว่า รักแล้วต้องได้รับการตอบแทน บางคนรักเพราะหวังว่าจะได้รับความรักกลับมา หากไม่ได้รับตามที่หวัง ก็มักจะเสียใจและเป็นทุกข์ ถ้าเรายอมรับได้ว่า ความรักที่เบาสบาย คือการรักโดยไม่คาดหวังความรักตอบแทน เพราะไม่มีใครสามารถบังคับใจใครได้ ความเข้าใจผิดเกี่ยวกับความรักมี3ข้อหลักๆ 1. คิดว่ารักคือการครอบครอง นำไปสู่การควบคุม หึงหวง และสูญเสีย 2. คิดว่ารักต้องเป็นไปตามที่ใจต้องการ นำไปสู่ความคาดหวัง และผิดหวัง 3. คิดว่ารักแล้วต้องได้รับการตอบแทน นำไปสู่ความทุกข์เมื่อไม่ได้ดั่งใจ ซึ่งความเข้าใจที่จะทำให้เราไม่ทุกข์กับความรัก คือ เข้าใจว่าความรักคือการให้ ไม่ใช่การครอบครอง เข้าใจว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ อย่าคาดหวังให้เหมือนเดิมตลอด เข้าใจว่าไม่มีใครเป็นของใคร เรารักได้ แต่ไม่สามารถบังคับให้ใครรักเราได้ หากเราปรับมุมมองต่อความรักให้ถูกต้อง เราจะไม่ต้องทุกข์เพราะรักอีกต่อไป พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความทุกข์เกิดจากความยึดมั่นถือมั่น ถ้าเรารักโดยไม่ยึดติด เราจะไม่ทุกข์เพราะความรัก หากเปรียบเทียบรักแท้กับรักที่เต็มไปด้วยอัตตา หลายคนเข้าใจว่าความรักคือความผูกพันที่ต้องทำให้เรามีความสุข แต่แท้จริงแล้ว ความรักมีสองรูปแบบที่แตกต่างกันมาก รักแท้คือรักที่ไม่มีเงื่อนไข เป็นความรักที่มีเมตตา กรุณา และความปรารถนาดีต่อกัน รักที่เต็มไปด้วยอัตตา คือรักที่เกิดจากความต้องการของตัวเอง ต้องการครอบครอง ควบคุม และทำให้ตัวเองพอใจ เมื่อเรารักจากอัตตา เราจะเป็นทุกข์เพราะเราต้องการให้ทุกอย่างเป็นไปตามใจ แต่ถ้าเรารักเป็น เราจะรักด้วยความเข้าใจ และอิ่มเอมใจ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า ความรักที่แท้จริงต้องมี เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา เมตตา ปรารถนาให้คนที่เรารักมีความสุข ไม่ว่าจะอยู่กับเราหรือไม่ กรุณา พร้อมช่วยเหลือให้เขาพ้นจากความทุกข์ โดยไม่หวังผลตอบแทน มุทิตา ยินดีเมื่อเขามีความสุข แม้เขาจะไม่ได้อยู่กับเรา อุเบกขา วางใจเป็นกลาง ไม่ยึดติด ไม่บังคับ รักที่เต็มไปด้วยอัตตา เป็นความรักที่มาจากความต้องการของตนเอง ต้องการครอบครอง ต้องการให้เป็นไปตามใจ ต้องการการยืนยันว่าตัวเองสำคัญ เช่น รักแล้วหึงหวง กลัวว่าอีกฝ่ายจะไปมีคนอื่น รักแล้วคาดหวังว่าเขาจะต้องรักเราตอบ รักเพราะต้องการเติมเต็มตัวเอง ไม่อยากอยู่คนเดียว รักเพราะต้องการใช้เขาเป็นเครื่องมือ ทำให้ตัวเองมีความสุข ความแตกต่างระหว่างรักแท้กับรักที่เต็มไปด้วยอัตตา รักแท้ปรารถนาให้เขามีความสุข รักที่เต็มไปด้วยอัตตา ต้องการให้เขาทำให้เรามีความสุข รักแท้พร้อมให้เขาเป็นอิสระ รักที่เต็มไปด้วยอัตตา ต้องการควบคุมเขา รักแท้จะยินดีเมื่อเขามีความสุข แม้ไม่ได้อยู่กับเรา รักที่เต็มไปด้วยอัตตา จะเป็นทุกข์ถ้าเขาไม่ได้อยู่กับเรา รักแท้ไม่ต้องการครอบครอง รักที่เต็มไปด้วยอัตตา จะอยากเป็นเจ้าของ รักแท้เข้าใจว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ รักที่เต็มไปด้วยอัตตา จะกลัวการเปลี่ยนแปลง วิธีที่จะเปลี่ยนจากรักที่เต็มไปด้วยอัตตา ไปสู่รักแท้ 1. เรียนรู้ที่จะรักโดยไม่ครอบครอง ถามตัวเองว่าเรารักเขาเพราะอะไร เรารักเขาจริงๆ หรือรักเพราะอยากได้อะไรบางอย่าง 2. รักโดยไม่คาดหวัง ลดความคาดหวังว่าคนรักต้องทำให้เรามีความสุขเสมอ เข้าใจว่าทุกคนมีพื้นที่ของตัวเอง และเราไม่สามารถบังคับเขาได้ 3. ฝึกเมตตาและกรุณา ฝึกปรารถนาดีให้กับเขา โดยไม่หวังอะไรตอบแทน รักโดยไม่ต้องการอะไรกลับมา 4. ฝึกปล่อยวาง เข้าใจว่าความรักเป็นเพียงส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่ทั้งหมด เข้าใจว่าไม่มีใครเป็นของใคร และทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ หากเรารักใครสักคน ให้รักแบบมีเมตตาและปรารถนาดี มากกว่าการรักเพราะอัตตาและความต้องการของตัวเอง รักแท้ปรารถนาให้เขามีความสุข รักอัตตาต้องการให้เขาทำให้เรามีความสุข อีกข้อหนึ่งในการรักคนอื่นให้เป็น คือการปล่อยวางในความรัก เราต้องรักโดยที่ไม่ยึดติด ปล่อยวางจากความคาดหวัง ความต้องการ และความครอบครอง ความรักที่แท้จริงคือความเข้าใจและยอมรับ ไม่ใช่การบีบบังคับ พระพุทธเจ้าสอนว่า สัพเพ ธัมมา อนัตตา ทุกสิ่งในโลกนี้ไม่ใช่ของเราอย่างแท้จริง รวมถึงความรักและความสัมพันธ์ หากเราเข้าใจความจริงข้อนี้ได้ เราจะรักโดยไม่เป็นทุกข์ ทำไมเราถึงปล่อยวางความรักไม่ได้ หลายคนไม่สามารถปล่อยวางได้ เพราะยึดติดกับอดีตยังจมอยู่กับความทรงจำเก่าๆ กลัวความเหงา คิดว่าถ้าไม่มีเขา เราจะไม่มีความสุข ต้องการความแน่นอน คาดหวังว่าความรักจะต้องเหมือนเดิมตลอดไป ไม่อยากยอมรับความจริง ปฏิเสธการเปลี่ยนแปลง วิธีฝึกการปล่อยวางในความรัก คือต้องเข้าใจว่าไม่มีอะไรเป็นของเรา ทุกสิ่งล้วนเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ความรักก็เช่นกัน อยู่กับปัจจุบัน ไม่จมอยู่กับอดีต คนที่ทุกข์เพราะความรัก มักจะเป็นคนที่ยังยึดติดกับอดีต หากเราสามารถอยู่กับปัจจุบันได้ เราจะทุกข์น้อยลง ปล่อยให้ความรักเป็นธรรมชาติ ไม่ฝืน บางครั้งเราพยายามเหนี่ยวรั้งความรักไว้ ทั้งที่มันควรจะเป็นอิสระ ฝึกปล่อยวางด้วยสติและสมาธิ ฝึกเจริญสติ รู้ทันอารมณ์ของตัวเอง นั่งสมาธิ ฝึกให้ใจสงบและมองเห็นความจริง ฝึกคิดว่าสิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว ก็ต้องเป็นเช่นนั้น ฝึกเข้าใจว่าไม่มีอะไรเป็นของเรา ความรักก็เปลี่ยนแปลงได้ ฝึกอยู่กับปัจจุบัน ไม่จมอยู่กับอดีต อย่ายึดติดกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ฝึกปล่อยให้ความรักเป็นธรรมชาติ อย่าฝืนความรัก เพราะมันต้องเป็นไปตามทางของมัน ฝึกสติและสมาธิ เพื่อให้ใจสงบและเห็นความจริง พระพุทธเจ้าตรัสว่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว ก็ต้องดับไป ความรักก็เช่นกัน เราควรรักโดยไม่ยึดติด และยอมรับการเปลี่ยนแปลง ความรักที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า เราจะได้อะไรจากอีกฝ่าย แต่ขึ้นอยู่กับว่า เราพร้อมจะให้สิ่งดีๆแก่เขาหรือไม่ ความรักที่บริสุทธิ์ต้องมีเมตตา ปรารถนาให้เขามีความสุข และกรุณา ต้องการช่วยให้เขาพ้นทุกข์ ไม่ใช่รักที่เต็มไปด้วยความยึดติดหรือการครอบครอง ถ้ารักด้วยเมตตาและกรุณา เราจะไม่ทุกข์ เพราะเรารักโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เรารักเพราะอยากให้เขามีความสุข ไม่ใช่เพราะอยากให้เขาทำให้เรามีความสุข วิธีฝึกให้รักด้วยเมตตาและกรุณา 1. มองความรักเป็นการให้ ไม่ใช่การครอบครอง ถามตัวเองว่า เรารักเพราะอยากให้เขามีความสุข หรือรักเพราะอยากได้อะไรจากเขา 2. ฝึกการให้อภัยและปล่อยวาง อย่ายึดติดกับความผิดพลาดของอีกฝ่าย 3. ช่วยเหลือโดยไม่หวังผลตอบแทน รักคือการดูแลและช่วยให้กันและกันเติบโต 4. ยอมรับความเป็นจริงและการเปลี่ยนแปลง ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป แม้แต่ความรัก รักเป็น คือการรักด้วยสติและปัญญา รักเป็นไม่ใช่แค่รักด้วยอารมณ์ความรู้สึก แต่ต้องรักด้วยสติและปัญญา เพราะถ้าเรารักโดยปราศจากสติ เราอาจจะหลงไปกับความหลง ความยึดติด และความคาดหวัง ถ้าเรารักโดยปราศจากปัญญา เราอาจจะเลือกคนผิด หรือตัดสินใจผิดพลาดจนทำให้ตัวเองทุกข์ ความแตกต่างระหว่าง รักด้วยอารมณ์ กับรักด้วยสติและปัญญา รักด้วยอารมณ์ ตัดสินใจเร็วโดยไม่คิดให้รอบคอบ รักด้วยสติและปัญญา พิจารณาก่อนตัดสินใจ รักด้วยอารมณ์ หลงไหลไปตามความรู้สึก รักด้วยสติและปัญญา มองเห็นความเป็นจริงของความสัมพันธ์ รักด้วยอารมณ์ กลัวการสูญเสียและยึดติด รักด้วยสติและปัญญา เข้าใจว่าทุกสิ่งย่อมมีการเปลี่ยนแปลง รักด้วยอารมณ์ ใช้ความรู้สึกนำทาง รักด้วยสติและปัญญา ใช้เหตุผลและปัญญานำทาง ฝึกเข้าใจความจริงของความรัก ด้วยหลักไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา อนิจจัง ไม่เที่ยง ความรักไม่มีอะไรแน่นอน เปลี่ยนแปลงได้ ทุกขัง เป็นทุกข์ ความรักที่ยึดติดจะทำให้เราทุกข์ อนัตตา ไม่มีตัวตนที่แท้จริง เราไม่สามารถควบคุมความรักให้เป็นไปตามใจเราได้ มองความรักให้เป็นการเรียนรู้ ไม่ใช่เป็นเรื่องของความสมบูรณ์แบบ ไม่มีใครเป็นคนที่สมบูรณ์แบบ ทุกความรักมีบทเรียนให้เราได้เติบโต สรุปแล้ว การรักด้วยสติและปัญญา คือ อย่ารักเพราะอารมณ์ แต่ให้รักด้วยการพิจารณา ฝึกสติ รู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง เข้าใจไตรลักษณ์ของความรัก อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา มองความรักเป็นการเรียนรู้ ไม่ใช่การครอบครอง เมื่อเรารักด้วยสติและปัญญา เราจะไม่เป็นทุกข์ เพราะเราจะรู้ว่า ความรักไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต เราสามารถมีความสุขได้ แม้ไม่มีคนรัก ความรักคือการเข้าใจ ไม่ใช่แค่การครอบครอง รักไม่ใช่แค่เรื่องของหัวใจ แต่เป็นเรื่องของสติและปัญญา รักด้วยเมตตาและกรุณา คือการปรารถนาให้เขามีความสุข ไม่ใช่แค่ต้องการให้เขาทำให้เรามีความสุข รักด้วยสติและปัญญา คือการเข้าใจว่าไม่มีอะไรแน่นอน และเราต้องพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง เมื่อเรารักเป็น เราจะไม่ทุกข์ แม้ความรักจะเปลี่ยนไป เราจะเข้มแข็ง แม้ความรักจะจบลง เราจะเติบโตจากทุกความสัมพันธ์ เพราะความรักที่แท้จริง ไม่ได้วัดจากว่า เราได้อะไรจากใคร แต่วัดจากว่าเรามีหัวใจที่พร้อมจะให้และเข้าใจหรือไม่ รักให้เป็น แล้วชีวิตจะเป็นสุข